สวัสดีครับ ถ้าจะให้พูดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหนึ่งสิ่งที่แฟนบอลทุกคนจะคิดถึงเป็นอันดับแรกๆ ยังไงก็คงหนีไม่พ้นโคตรบรมกุนซืออย่างเซอร์ อเล็ก เฟอร์กูสัน ตำนานกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ของแมนยู ผู้ที่คุมทัพปีศาจแดงมายาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี โดยเขาคุมทัพตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จนถึงปี สองพันสิบสาม และจาก ยี่สิบเจ็ด ปีที่เขาคุมทัพ เซอร์ อเล็ก เฟอร์กูสัน พาแมนยูคว้าแชมป์ไปได้ถึง สามสิบแปด รายการ และตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีกับแมนยู มีนักเตะมากมายที่ถูกปลุกปั้นโดยโคตรบรมกุนซือรายนี้โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า ลูกทีมที่จับงานโค้ชเดินตามรอยเซอร์ อเล็ก เฟอร์กูสัน ซึ่งมันจะมีนักเตะคนไหนบ้าง และจะรุ่งหรือจะร่วงตามมาดูกันเลยครับ โดยลูกทีมที่จับงานโค้ชเดินตามรอยเซอร์ อเล็ก เฟอร์กูสัน คนแรกได้แก่ ไบรอัน ร็อบสัน อดีตกัปตันของทัพปีศาจแดงที่เคยร่วมงานกับเซอร์อเล็กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยตำแหน่งกุนซืองานแรกของไบรอัน ร็อบสัน คือการเป็น coach and player ให้กับมิดเดิลสโบรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มาครองได้สำเร็จ โดยหลังจากนั้นไบรอัน ร็อบสันได้ย้ายไปคุมอีกหลายสโมสรทั้งแบรดฟอร์ด เวสต์บรอมวิชอัลเบียน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และทีมชาติไทย โดยผลงานในสมัยที่เขาเข้ามาคุมทัพทีมชาติไทยนั้น ไบรอัน ร็อบสันพาทีมชาติไทยตกรอบ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพในปี สองพันสิบ รอบแบ่งกลุ่ม พาทีมชาติไทยเข้ารอบ แปด ทีมในศึกเอเชียนเกม สองพันสิบ และพาทีมชาติไทยตกรอบคัดเลือกในศึกเอเชียนเกม สองพันสิบเอ็ด และงานคุมทัพทีมชาติไทยถือว่าเป็นงานสุดท้ายในฐานะกุนซือของไบรอัน ร็อบสัน ลูกทีมที่จับงานโค้ชเดินตามรอยเซอร์ อเล็ก เฟอร์กูสันคนที่สองได้แก่ รอย คีน อดีตกองกลางขาโหดขวัญใจสาวกปีศาจแดง ที่เคยร่วมงานกับเซอร์อเล็กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จนถึงปี สองพันห้า ซึ่งตำแหน่งกุนซืองานแรกของรอย คีน คือการเข้าไปรับงานคุมทัพซันเดอร์แลนด์ในปี สองพันหก โดยเขาสามารถพาซันเดอร์แลนด์คว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพมาครองได้ทันทีตั้งแต่คุมทีมในปีแรก และสามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่ศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จต่อมารอย คีนเข้าไปคุมทัพอิปสวิชทาวน์ในปี สองพันเก้า และหลังจากอำลาอิปสวิชทาวน์ในปี สองพันสิบเอ็ด รอย คีนนั้นก็ไม่กลับมาจับงานคุมทัพอีกเลย ลูกทีมที่จับงานโค้ชเดินตามรอยเซอร์ อเล็ก เฟอร์กูสันคนที่สามได้แก่ โอเล่ กุนนาร์ โซชา กุนซือคนปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด โดยโซชาร่วมงานกับเซอร์อเล็กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จนถึงปี สองพันเจ็ด ซึ่งตำแหน่งกุนซือแบบเต็มตัวงานแรกของโซชา คือการเข้าไปคุมทัพโมสโมสรจากประเทศนอร์เวย์บ้านเกิดของเขา ซึ่งโซชาเข้าไปคุมทัพในปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนจะพาโมคว้าแชมป์ลีกมาครองได้ถึง สอง ปีติด ในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง และทิ้งท้ายด้วยการพาโมคว้าแชมป์บอลถ้วยมาครองได้สำเร็จ ก่อนจะอำลาทีมไปคุมทัพคาร์ดิฟซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบสี่ และพาคาร์ดิฟตกชั้นก่อนจะกลับไปคุมโม และได้รับโอกาสครั้งสำคัญอย่างการเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบแปด และอยู่ยาวมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งผลงานก็อย่างที่ทุกคนเห็นกัน ลูกทีมที่จับงานโค้ชเดินตามรอยเซอร์ อเล็ก เฟอร์กูสันคนที่สี่ได้แก่ แกรี่ เนวิลล์ อดีตแบ็คขวาของแมนยูยุค Class of เก้าสิบสอง อันโด่งดัง โดยแกรี่ เนวิลล์นั้นร่วมงานกับเซอร์อเล็กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จนถึงปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งตำแหน่งกุนซืองานแรกและงานเดียวของแกรี่ เนวิลล์คือการเข้าไปคุมทัพไอ้ค้างคาวบาเลนเซียในศึกลาลิก้าสเปนในปี สองพันสิบ สิบห้า โดยแกรี่ เนวิลนั้นโดนด่ายับแบบเละเทะ หลังจาก เก้า นัดแรกในลีกเขาไม่สามารถพาบาเลนเซียเก็บชัยชนะได้เลยแม้แต่เกมเดียว และจาก สิบหก เกมที่แกรี่ เนวิลคุมทัพเขาพาบาเลนเซียเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ สาม นัดเท่านั้น โดยตลอด สิบหก เกมบาเลนเซียเสียประตูทุกนัด และในศึกโกปาเดลเรย์บาเลนเซียพ่ายแพ้บาร์เซโลนาไปแบบยับเยิน เจ็ด ประตูต่อศูนย์ และในท้ายที่สุดแกรี่ เนวิลก็โดนไล่ออกและไม่เคยกลับมาจับงานกุนซืออีกเลย และแล้วก็มาถึงลูกทีมที่จับงานโค้ชเดินตามรอยเซอร์ อเล็ก เฟอร์กูสันคนที่ ห้า ได้แก่ ไรอัน กิ๊ก ตำนานปีกพ่อมดขวัญใจสาวกปีศาจแดง โดยไรอัน กิ๊กนั้นร่วมงานกับเซอร์อเล็กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึงปี สองพันสิบสาม ซึ่งกิ๊กเป็นหนึ่งในลูกทีมที่อยู่กับเซอร์ อเล็ก เฟอร์กูสันมาอย่างยาวนานที่สุด และอยู่จนถึงในวันที่เซอร์อเล็กวางมือไปในปี สองพันสิบสาม ซึ่งตำแหน่งกุนซืองานแรกของไรอัน กิ๊กคือการเป็นกุนซือเฉพาะกิจให้กับแมนยูในช่วงสี่นัดสุดท้ายในฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ และหลังจากนั้นเขาก็เข้าไปคุมทัพทีมชาติเวลส์บ้านเกิดในปี สองพันสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันกิ๊กนั้นอยู่ในช่วงที่โดนพักงานโดยก่อนหน้านี้ไรอัน กิ๊กสามารถพาทีมชาติเวลส์ผ่านทะลุเข้าไปลงเล่นในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ได้สำเร็จ แต่ทว่ากิ๊กกลับมีคดีเรื่องทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว ก็จะถูกพักงานและอดคุมทัพทีมชาติเวลส์ไปลุยศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ในท้ายที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คิดว่า ห้า ลูกทีมที่จับงานโค้ชเดินตามรอยเซอร์ อเล็ก เฟอร์กูสัน คนไหนรอดคนไหนร่วง ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ